สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER ก็กลับมาอยู่ในเกม GTA San Andreas นะครับก็หลังจากไปทำภารกิจนะครับผมไปจากการโปรแกรมบาร่าเรียบร้อยนะครับผมก็วันนี้ผมจะไปทำภารกิจไอพี่ซุยนะผมก็ไปที่นานศพนะครับถ้าไม่ว่าอะไรก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในทำ mission นะผมไป let's go Los Santos เฮ้ยเขาเป็นไงมั่งไม่ได้เจอกันนานนะจากการเทมินีหรือยังแต่ว่าฝั่งนะ นายก็จะไปพบกับบัลล่ากับสโมกและกับพวกบัสตึกที่โดนจับนายก็ว่าน่าจะพวก OG ใช่ฝั่งนะ ฉันเชื่อนายและนายก็เป็นคนดีที่ดี เอาช่องออฟฟิศส่งมาฟังนะนายก็จะไปพร้อมกันเดี๋ยวเราไปกันเถอะ แน่นอนนายก็เชื่อฉัน ที่สำคัญนะนายก็รู้ก็จะเป็นคนดีนายเข้าใจไหมล่ะเข้าใจแน่นอน ไปเถอะ ถ้ามีอะไรในช่องนั้นส่งมาก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวขอเลือกทีละตัว ไป let's go เมื่อกี้รถระเบิดนะผมโดน mission จะ fail แล้วไป let's go ไปเดี๋ยวต้องขับเอาโอ้โห มันติดอะไรก็ไม่รู้นะผม มา เดี๋ยวเราไปที่รถซันโกสแล้วก็ไปที่นานศพ นายขึ้นเหลือก็ทำในต่อนะเขา และในต่อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนในต่อถึงเราจะไปถึง15นาทีไปที่เดวอรี่ เดี๋ยวเราไปจัดการโปรแกรมปาร่านะผม ก็เมื่อกี้นะผมไปดูจาก YouTube มาเพราะว่ารถ Green Saber นะผมก็มีคนฆ่าแม่ CJ นะผมก็จะเป็น Pismo Rider Tenpenny แล้วก็อะไรวะอ๋อไอแก๊งปาร่า2คนนะผม แล้วก็ไอ้นั้นนะผมเป็นเพื่อนไอสายตำรวจของเทมนีนะผม แต่ว่า เขาหักหลังจริงๆนะผมก็เขาหลอก CJ นะครับแต่ว่าถ้าไม่รู้ว่า CJ กลับมาแล้วซันโกสถ้ากลับมามันจะเกิดอะไรขึ้นนะผม แต่ว่าที่จริงนะผมสิ่งที่ควรทำของในเกม GTA นะผมแต่ว่าวันไหนก่อนถึงได้ทำภารกิจจากการไรเดอร์กับสโมกนะผมเขาหักหลังเราสวิตก็ยังเป็นเพื่อน CJ ตลอดอยู่ ส่วนของซีซ่าแล้วก็เคนโด แล้วก็คนนั้นนะผมที่ยังอยู่ในตรงเมืองที่2นะครับ แต่ที่จริงครับเดี๋ยวเราต้องไปที่ นานสุสานนะผม สุสานแต่ว่าศพนะผมแต่ว่าศพของแม่ CJ นะครับที่เป็นคนฆ่าก็จะเป็นไอไรเดอร์กับสโมกนะผม ก็เป็นหักหลังจริงๆนะผมสักวันนะครับเดี๋ยวค่อยมาจัดการสโมกกับไรเดอร์นะครับส่วนไรเดอร์ก็ไปทำภารกิจนะครับส่วนของไรเดอร์จัดการคอยดูแล้วก็เดี๋ยวค่อยจัดการพวกสโมกเป็นภารกิจสุดท้ายนะครับไป ไปเร็ว ไม่ต้องรอเสียเวลา จะให้ขึ้นรถไปทำไมกันแล้วก็กระโดดไปดิกระโดด ชื้อเข้าไป มีอาวุธชอมพร้อมใช่ไหม ฉันจะพร้อมแล้ว โอเค ข้าสามารถเรียก เพื่อนๆได้แล้วผม แล้วก็ อันนั้นได้นะผมขอย้ำนะครับ แต่ที่จริงนะผมก็ว่า ถ้าสอบเราตำรวจนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผม โอเคครับรอสักครู่ก่อนนะครับ โอเคไม่ต้องเสียเวลาแล้วไป ต้องใช้ปืนนี้มาเลยแกมบาร่าอยู่ไหน มาดิแกมบาร่า การอัดคลิปไม่เกิดขึ้นเพราะข้าเป็นเก่งที่สุดเฮ้ยยิงกูทำไมเฮ้ยช่วยหน่อยโอเคเพื่อนด้านที่สวย มาดิโอ้ยโทษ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  sorry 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 ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจมาดิมาดิ ก็มาดิ มาดิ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 จะหนีเหรอ มาดิกลับไปที่รถ กลับไปที่รถนะผมตอนนี้ดาวตำรวจมันขึ้นมาแล้วนะผม ไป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  let's go เอ้า สวีทเร็วๆเดี๋ยวตำรวจมาเราเร็วๆเปิดเดี๋ยวนี้เปิดทำไมประตูล็อกโอ้โหเปิดประตูล็อกไปไม่ทันเลย โอเครีบกลับบ้านเร็ว ตอนนี้ดาวตำรวจตายแล้วไม่รอดพอดีเลยถอยให้ดีจะพวกรถโง่ อะไรวะถอยก่อนเดี๋ยวรถจะระเบิดนะผม เดี๋ยวขอให้มาซื้อขโมยรถแล้วก็ ชนไปเลยหมั่นไส้ แล้วก็ชนไปอยู่ในสวรรค์เลยนะผม มาดิชนเข้าไปไม่สน และทำไมคนนั้นขึ้นจากตรงอะไรวะผมเห็นกับตาจริงๆเลย แล้วก็จะมีตังค์นะผมแต่ว่าไอ้แค่คดีหน้านะผมก็จะมีไอ้นี่ก็จะเป็นตัวพระเอกจากเรื่องภาค3นะผมมาที่เมืองลอสซันโกสในเกม GTA นะผมเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ก็ไอ้ GTA ภาค3นะมันพูดไม่ได้นะผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรก็นะ มันชื่ออะไรก็มันเป็นการแข่งขันรถแข่งนะผม แต่ไม่เข้าใจนะเพราะว่าไอ้คนนั้นจากเหมือนภาค3ไอ้จากเกม GTA 3นะครับผมว่าอาจจะเป็นคนนั้นที่ไปใส่เสื้อดำนะผม ไป เดี๋ยวเราไปซ้ายก่อนก็แล้วกันเอาเล่นตำรวจอย่ามาทุกเรื่องสิโอ้โห what the fuck ไปก่อนไปก่อน ซ้ายขวานะผมซ้าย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 โอ้โหไปซ้ายก่อน เอาเฮ้ยอย่าฝางดิปะโถเอ้ย เฮ้ย เราต้องไปซ้ายก่อนนะครับไปซ้ายขวา ไปซ้ายขวาแล้วก็ไอ้อย่าฝางดิไอ้พวกโง่ไอ้แก๊งปลาลากกระจอกกระจอก ไอ้โอ้โหตายแล้วตำรวจ หลบก่อน มาดิ ขอบใจมากนะเขา ได้ความเสมอมากนะนายก็ก๊อปปี้ให้ได้หรอกนะแน่นะเขา โอ้ยครับก็เหลือภารกิจนะผม โอ้ยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับเดี๋ยวค่อยเจอกันภารกิจต่อไปนะผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้ย